สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับคดีที่ไม่ได้ลงใน File Not Found นะครับ เรียกว่าคดีนี้เป็นคดีที่ผมเนี่ยเร่งทำมากนะครับในการที่จะปั่นสคริปต์ออกมา แล้วก็ไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง เหตุผลก็คือเพื่อที่จะมาลงในวันพ่อนะครับ ซึ่งก็คือวันนี้นั่นเอง คือวันที่ผมอัดก็ยังไม่ถึงวันพ่อแหละ แต่ว่าก็ตั้งใจครับว่าจะอัดแล้วก็เอามาลงในวันพ่อ แต่เนื่องจากเป็นช่องของตัวเองใช่ไหมครับ แล้วก็เชื่อว่า หลายๆคนก็คงคิดว่าน่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับพ่อที่อาจจะเหี้ยมโหดหรือว่าอะไรประมาณนี้ หรือว่าเรื่องราวประทับใจเกี่ยวกับคุณพ่อหรือเปล่า แต่ต้องบอกเลยว่าหักมุมนะครับ <laughs> ถ้าเกิดเข้ามาในช่องของพี่แฮมนี่รับรองว่าเป็นอะไรที่ เอาแต่ใจนะครับ พูดง่ายๆเอาแต่ใจจะคาดเดาอะไรได้ยากเนาะ ดังนั้นเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่ครับ เรียกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพ่อเลย ก็เลยขอต้อนรับวันพ่อด้วยคดีเกี่ยวกับคุณแม่นั่นเอง สำหรับตอนนี้นะครับก็จะมีความโศกเศร้าเนาะ ก็เป็นโทนเกี่ยวกับความเอ่อน่าเศร้านิดนึงแหละ แต่ว่าพี่แฮมก็ต้องพูดทุกครั้งนะครับ ว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับ ทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเนาะ เรามาถอดบทเรียนนะครับ จากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับ สำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตอนนี้พี่แฮมคิดว่ายังพอฟังได้เนาะ พอฟังได้แล้วก็น่าจะได้ข้อคิดอะไรเยอะพอสมควรครับ เราอาจจะได้ความรู้สึกอะไรบางอย่างเนาะ หลังจากที่ฟังคดีนี้เสร็จ ซึ่งเอ่อจริงๆอยากให้ทุกคนได้ฟังจริงๆเนาะ ทุกๆเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยมีความตั้งใจมากๆครับ ในการทำเอ่อสคริปต์ต่างๆ แล้วก็ในการนำมาเล่าเนาะ ดังนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันแบ่งปันนะครับ ไปให้กับเพื่อนๆได้ร่วมฟังกันด้วย เพราะว่าเชื่อว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเหมือนกัน อ่ะ เรามาเข้าเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ครับเคยโด่งดังมาหลายปีแล้วแหละ ก็สัก สองสาม ปีที่แล้วก็เป็นเรื่องที่โด่งดังพอสมควรโดยเรื่องราวนี้ครับเกิดที่เมืองกวางโจวครับประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ในวันที่ เก้า พฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยได้มีคุณแม่คนหนึ่งเนาะอายุ แปดสิบสาม ปีแล้วนะครับ ก็อายุเยอะมากๆ ท่านมีชื่อว่าหวงครับ ท่านเนี่ยได้โทรศัพท์นะครับไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเฮ้ยมันมีเกิดเหตุร้ายเนี่ยกับครอบครัวของเธอครับ เธอได้แจ้งว่าลูกชายของเธอเนี่ยที่ชื่อว่าหลี่โมอี้นะครับได้เสียชีวิตลง และคนที่ทำการฆาตกรรมลูกชายของเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่คือตัวของเธอเอง เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมากมายใช่ไหมครับว่าเอ๊ะทำไมนะคุณแม่ท่านนี้ถึงโทรศัพท์ไปบอกตำรวจแบบนั้นใช่ไหมครับเพื่อแบบแจ้งความว่าเออลูกชายของเธอเนี่ยถูกฆาตกรรมและฆาตกรก็คือตัวเธอเอง เรื่องราวทั้งหมดครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังตอนนี้เลยเนาะ คุณหวงครับได้อาศัยอยู่กับลูกชายของเธอที่ชื่อว่าคุณหลี่นี่แหละคุณหลี่โมอี้เนี่ยโดยคุณหลี่เป็นเด็กพิการนะครับตั้งแต่เกิดเลยสาเหตุที่คุณหลี่เนี่ยเกิดมาแบบผิดปกตินั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยคลอดก่อนกำหนดครับทำให้เขามีสภาวะบกพร่องทางด้านร่างกายแล้วก็ทางด้านสมองด้วยเรียกว่าคุณหลี่เนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะครับคุณหลี่เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะอยู่ลำพังได้พูดง่ายๆต้องมีคนคอยดูแลเขาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นครับคุณหวงที่เป็นคุณแม่เนี่ยก็ต้องแบบเรียกว่าตากตรำครับในการทำงานอย่างหนักเลยเนาะเพียงลำพังด้วยนั่นก็เพื่อให้จะเลี้ยงดูลูกชายคนนี้ครับเพียงคนเดียวของเธอเนี่ยให้ดีที่สุดเท่าที่เขาสามารถทำไหวจนกระทั่งคุณห่วงครับอายุได้สี่สิบเจ็ดปีเธอก็ตัดสินใจที่จะเกษียณอายุครับจากการทำงานเหตุผลก็เพราะว่าเธอเนี่ยอยากจะมาดูแลลูกชายของเธออย่างเต็มที่ครับเธอก็เลยเอาเงินที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งหมดนี่แหละจากการทำงานเนาะบวกกับเงินเกษียณที่ได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายนั่นก็เพื่อที่จะมาใช้จ่ายในการดูแลตัวเธอเองแล้วก็ลูกชายเอาจริงๆคุณหลี่เป็นลูกชายที่มีสิทธิ์นะครับในการได้รับเงินช่วยเหลือผู้ทุพพลภาพเนาะแล้วก็มีสิทธิ์เข้าพวกสถานสงเคราะห์ที่รัฐบาลจีนเขาจัดเตรียมไว้ให้อะไรประมาณนี้และสำหรับผู้พิการเนาะโดยคุณหลี่คนนี้จริงๆถ้าเหมือนไปลงทะเบียนอะไรไว้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยรับไปดูแลให้แล้วก็พวกออกค่าใช้จ่ายอะไรในการแบบ กินอยู่อะไรอย่างนี้ให้แต่ดูเหมือนคุณแม่อย่างคุณหวงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเห็นด้วยครับเธอไม่ไว้ใจหน่วยงานของรัฐบาลมากนักและเธอก็เชื่อว่าหลี่ลูกชายของเธอเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการดูแลที่ดีเท่ากับที่เธอเลี้ยงเองเธอก็เลยตัดสินใจครับขอดูแลคุณหลี่ตามลำพังแบบนี้ดีกว่าไม่เอาสวัสดิการของรัฐเนาะ แต่หลังจากเวลาผ่านไปจนกระทั่งคุณ หวงเนี่ยคนที่เป็นคุณแม่เนี่ยอายุได้แปดสิบสามปีเธอก็เป็นไงครับอายุเยอะมากๆแล้วเนาะแล้วเธอก็พอที่จะรู้ตัวแล้วแหละว่าเธออาจจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นานนะครับแต่ปัญหาก็คือลูกชายพิการของเธอเนี่ยอายุสี่สิบหกแล้วครับดังนั้นใครล่ะจะดูแลต่อตอนนั้นครับคุณห่วงเนี่ยกลัวไปหมดเลยเนาะกลัวว่าหลังจากเธอจากไปแล้วเนี่ยลูกชายจะต้องลำบากต่างๆนานาครับแถมในช่วงหลายปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยร่างกายของคุณหลี่ที่เป็นลูกเนี่ยก็ดูเหมือนที่จะแย่ลงเรื่อยๆเลยนะครับจากสภาวะที่เป็นแบบลักษณะเหมือนกล้ามเนื้อลีบเนาะ เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะถึงทางตันครับภายใต้ความกดดันหลายๆอย่างเลยแหละเวลาประมาณบ่ายสองโมงของวันที่สิบเก้าพฤษภาคมคุณห่วงผู้เป็นแม่ครับก็เลยทำการป้อนยานอนหลับนะครับให้กับลูกชายของตัวเองเป็นจำนวนถึงหกสิบเม็ดนะครับหลังจากนั้นก็นำผ้าบางๆนุ่มๆเนาะมาคลุมไว้ที่ใบหน้าของลูกชายครับตอนที่ลูกชายเนี่ยก็หลับลงไปแล้วแหละก่อนที่นางห่วงนะครับที่เป็นคุณแม่จะตัดสินใจเพื่อให้ทุกอย่างแบบมั่นใจแหละว่าเธอจะได้หมดห่วงกับลูกชายคนนี้สักทีนะครับเธอก็เลยใช้ ผ้าขนหนูนะครับมารัดบริเวณคอของนายหลี่ลูกชายนะครับจนกระทั่งนายหลี่เนี่ยขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดหลังจากทำทุกอย่างลงไปแล้วเนี่ยนางหวงได้โทรศัพท์นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยตัวเธอเองเลยเพื่อมาอย่างที่เกิดเหตุแล้วก็จับกลุ่มเธอในฐานะผู้ร้ายนางหวงถูกนำตัวขึ้นศาลครับเพื่อพิจารณาคดีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนในปีเดียวกันนั้นนะครับในขั้นศาลนางหวงได้ให้การถึงสาเหตุเนาะหรือว่าแรงจูงใจในการกระทำทั้งหมดว่าตัวฉันนั้นมีแต่จะแก่ลงทุกวันแถมร่างกายก็อ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดทุกๆคืนที่ฉันเข้านอนฉันกลัวว่าจะไม่มีวันที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาอีกฉันได้แต่กลัวอยู่ทุกวินาทีว่าถ้าสักวันหนึ่งที่ฉันจากโลกนี้ไปมันอาจจะไม่มีใครเข้ามาดูแลลูกชายของฉันก็ได้ฉันได้แต่คิดและทบทวนมันมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วก่อนตัดสินใจทำมันลงไป แล้วคุณห่วงครับก็ยังได้บอกต่ออีกนะครับว่าเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งลูกชายของเธอไปให้กับสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆได้หรือว่าแม้แต่หน่วยงานของรัฐบาลเองเหตุผลก็เพราะว่าเธอคิดว่าไม่มีใครบนโลกนี้หรอกครับที่จะดูแลลูกชายของเธอเนี่ยได้ดีเท่ากับแม่แท้ๆของเขาเองยกตัวอย่างนะเช่นการที่ลูกชายอย่างนายหลี่เนี่ยหิวน้ำแต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดได้หรือว่าบอกได้นะครับดังนั้นมีแค่นางหวงคนที่เป็นแม่เท่านั้นแหละที่จะสังเกตเห็นอาการครับแล้วก็สามารถที่จะหยิบน้ำไปให้กับนายหลี่ได้ตามที่เขาต้องการและอีกอย่างครับคุณห่วงเนี่ยเขาคิดว่าการที่นายหลี่ลูกชายของเธอเนี่ยเกิดมาพิการเนี่ยมันเป็นความผิดของเธอเองครับเธอมันแบบเธอต้องการที่จะรับผิดชอบในความผิดเหล่านั้นเธอไม่อยากผลักภาระไปให้ใครนะครับและนั่นเองทำให้เธอตัดสินใจจบชีวิตลูกชายตัวเองดีกว่าทิ้งให้เป็นภาระของคนอื่น นอกจากนี้ครับ นางห่วงยังได้บอกทั้งน้ำตานะครับบอกว่าตั้งแต่ลูกชายฉันตื่นลืมตาขึ้นมาดูโลกแม้ว่าเขาไม่เหมือนใครแต่ฉันไม่เคยคิดแม้แต่จะโกรธหรือเกลียดลูกชายของฉันที่เป็นแบบนี้เลยเขาไม่เคยผิดแต่มันอาจจะเป็นฉันเองที่ผิดเผลอๆฉันอาจจะเป็นแม่ที่ไม่ดีพอที่จะเลี้ยงดูเขาได้อย่างมีความสุขอย่างที่เขาควรจะได้รับด้วยซ้ำการทำให้เขาจบชีวิตลงมันดูเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของฉันและชีวิตของเขาด้วยแต่มันคงจะดีกว่าที่จะปล่อยให้เขาทุกข์ทรมานจากสิ่งที่เขาเป็นโดยที่ไม่มีฉันอยู่เคียงข้าง นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณแม่คนหนึ่งครับพูดออกมาจากใจ จากเรื่องราวนี้ครับศาลได้ลงความเห็นว่านางห่วงมีความผิดจริงนะครับในโทษฐานฆาตกรรมลูกชายตัวเองแต่การลงมือนั้นครับมันไม่ได้เกิดจากความโกรธแค้นหรือว่าเกลียดชังใดๆเลยแต่เธอทำไปเพื่อต้องไม่ต้องการนะครับให้ลูกชายเนี่ยต้องลำบากหรือว่าทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป ว่านหยุนเฟิงครับก็คือหัวหน้าผู้พิพากษาในคดีนี้ได้กล่าวว่าเรื่องราวนี้ครับนางหวงสมควรได้รับความเห็นใจและเหตุผลที่เธอให้มานั้นมันก็สมควรได้รับการให้อภัยแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เธอทำมันขัดต่อกฎหมายดังนั้นเธอก็ยังคงต้องได้รับโทษตามสมควรครับนางหวงได้รับโทษจำคุกเป็นเวลาสามปีนะครับซึ่งเธอก็ยอมรับในคำตัดสินนั้นไว้ทั้งน้ำตาเลยเรื่องราวนี้กลายเป็นไวรัลนะครับหรือว่าเป็นที่พูดถึงแบบโด่งดังมากๆโดยเฉพาะในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าเว่ยโป๋เนาะซึ่งก็เป็นลักษณะแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนแหละอารมณ์คล้ายๆ Facebook ในบ้านเรา ผมไปหยิบบางคอมเมนต์ครับหรือว่าบางโพสต์ที่ประชาชนชาวจีนเนี่ยพูดถึงคดีนี้มาให้เพื่อนๆฟังนะครับมีคนโพสต์ไว้ตามนี้เขาบอกว่านี่แหละคือความรักที่บริสุทธิ์ของแม่ อีกคนนึงก็บอกว่านึกไม่ออกเลยว่าเธอต้องเจ็บปวดขนาดไหนที่ต้องจบชีวิตของลูกชายตัวเอง อีกหลายๆคนก็บอกว่านึกภาพไม่ออกเลยว่าสิ่งที่เธอทำมาตลอด สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาต้องใช้ความอุตสาหะมากขนาดไหนกันนะ และอีกคนนึงครับที่บอกว่าผู้หญิงมักจะดูเปราะบางและอ่อนแอแต่ในฐานะของแม่แล้วเธอแข็งแกร่งมากขอน้อมรับความรักของแม่คนนี้ครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้ามากๆนะครับเพื่อนๆก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาแล้วสำหรับข่าวนี้หรือว่าคดีนี้แต่ว่าผมก็พยายามที่จะไปขุดหาข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อมาเติมเต็มในความรักอันบริสุทธิ์ของคุณแม่คนนี้ประเด็นนี้เอาจริงๆละเอียดอ่อนมากๆครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่นางหวงทำถูกต้องเลยนะครับแต่ว่าในเนื้อหาหรือว่าเรื่องราวนี้มันมีหลากหลายแง่มุมจริงๆครับเพื่อนๆมันมีมุมมองของความรักของความเป็นแม่เนาะมีมุมมองของความคิดความตัดสินใจความจำเป็นอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดแหละแต่ว่าแล้วก็ไม่ได้คิดจะไปปกป้องใครด้วยแต่ว่ามันเป็นอีกแง่คิดหนึ่งละกันหรือว่าเป็นเรื่องราวหนึ่งที่เราน่าจะได้มาถกเถียงหรือว่ามีแง่คิดหรือว่าถอดบทเรียนอะไรได้จากเรื่องราวเหล่านี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะพี่แฮมก็จะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยครับ แล้วก็ขอปิดท้ายนะครับด้วยนิทานเหมือนเดิมไหนๆก็เล่าคดีเกี่ยวกับคุณแม่แล้วนะครับผมก็ไปเจอนิทานเรื่องหนึ่งที่เป็นนิทานดีๆเลยนะครับจากเว็บไซต์เด็ดสุด ดอทคอม เรามาฟังนิทานกันนะครับ แม่ของผมมีตาข้างเดียวรู้ไหมคนเราเวลามีเบ้าตาที่กลวงโบเนี่ยมันน่าเกลียดขนาดไหนนั่นทำให้ผมเนี่ยเกลียดแม่มากๆจะบอกว่าเธอเป็นความอับอายของผมเลยก็ว่าได้นะแม่เปิดร้านเล็กๆในตลาดเก่าๆแห่งหนึ่งเพราะไม่มีใครอยากจะรับคนที่มีตาข้างเดียวไปทำด้วยหรอกเธอก็เลยเก็บสมุนไพรเล็กๆน้อยๆมาขายเพื่อหาเงิน ผมยังจำวันที่แม่มาที่โรงเรียนของผมได้ดีและจะไม่มีวันลืมเลย เพื่อนๆทุกคนล้อผมเป็นลูกไอ้ปลาตาเดียวบ้างแหละมีแม่เป็นโจรสลัดบ้างแหละวันนั้นผมได้แต่ส่งสายตารังเกียจให้กับแม่แต่เธอไม่รู้ตัวสักทีจนในที่สุดผมก็ทนไม่ไหวและก็ต้องวิ่งหนีทุกคนทั้งน้ำตา คุณแม่ตามผมมาหลังจากนั้นทั้งที่ผมเนี่ยอยากจะอยู่คนเดียว ดังนั้นเพื่อที่จะไล่แม่ไปให้พ้นๆผมเลยบอกแม่ไปว่าแม่ทำไมแม่ต้องมีตาข้างเดียวด้วยแม่รู้ไหมแม่ทำให้ผมอายขนาดไหนไปตายซะเลยไป แม่ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาผมคิดว่าตัวเองเนี่ยพูดแรงเกินไปเหมือนกันแต่ท่าทางแม่จะไม่ได้คิดอะไรมากนั่นก็เพราะว่าเธอไม่ได้คิดจะดุผมด้วยซ้ำ คืนนั้นผมตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนแล้วผมแอบเห็นแม่ร้องไห้ในครัวคุณรู้ไหมคนเรานั้นเนี่ยมีน้ำตาไหลได้แม้จะไม่มีลูกตานะอย่างไรก็ตามสำหรับผมแล้วน้ำตาที่ไหลออกมาจากเบ้าตากลวงๆนั่นน่ะมันน่าขยะแขยงสุดจะบรรยายเลยในตอนนั้นผมเองก็บอกกับตัวเองว่าทางที่ดีที่สุดของผมคือการที่โตแล้วประสบความสำเร็จจะได้ไม่ต้องมายากจนหมดหวังไม่มีแม้แต่เงินจะไปหาตาเทียมใส่แบบนี้ยังไงล่ะผมก็เลยทุ่มเททุกอย่างให้กับการเรียนมากๆจนในที่สุดผมก็ได้เรียนในเมืองหลวงด้วยทุนการศึกษาของเด็กเรียนดีผมโตขึ้นทำงานแต่งงานมีลูกอยู่ในเมืองหลวงอย่างมีความสุขผมมีเงินซื้อบ้านแถมผมยังมีลูกสาวน่ารักอีกคนหนึ่งด้วยนะและที่สำคัญไม่มียายตาเดียวคนนั้นอยู่กับผมด้วยแหละ ชีวิตของผมมีแต่ความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีเสียงเคาะประตูที่บ้าน ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าจะเห็นผู้หญิงชราคนหนึ่งคนนั้นเนี่ยอยู่ที่หน้าบ้านผมอีกใช่แล้วครับเธอคือแม่ของผมเองลูกสาวของผมตอนนั้นนี่กลัวตาโบโบของแม่ของผมมากเลยนะเธอนี่วิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกและร้องไห้ใหญ่เลย ผมสะกดความโมโหไว้ในใจแล้วถามเธอว่าเธอเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ ผมมองไปที่ลูกสาวที่ร้องไห้ไม่หยุดครับด้วยความโมโหมากๆเธอทำลูกสาวผมกลัวนะถ้าไม่มีอะไรก็ออกไปซะเถอะแม่ของผมครับมองมาที่ผมแล้วก็มองไปที่ลูกสาวผมก่อนที่จะตอบว่าขอโทษด้วยค่ะสงสัยจะจำบ้านผิดและเดินจากไปตอนนั้นผมคิดในใจครับว่าโชคดีจริงๆเลยนะที่เธอเนี่ยจำผมไม่ได้แต่มันก็ไม่แปลกหรอกก็ผมมาเรียนอยู่ในเมืองหลวงต้องนานตอนนี้ก็แต่งงานมีลูกก็เปลี่ยนไปมากเลย แต่เพื่อไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกผมก็เลยตัดสินใจใช้โอกาสที่ทางโรงเรียนเก่าเนี่ยมีงานรวมรุ่นเดินทางกลับมายังบ้านเกิดเพียงลำพังและเข้าไปยังบ้านซากเก่าๆในมุมเมืองที่ผมเคยเรียกว่าบ้าน ที่นั่นผมพบร่างอันไร้วิญญาณของผู้หญิงตาเดียวคนหนึ่งนอนอยู่ที่พื้น ดูเหมือนว่าเธอจะเสียชีวิตมาได้สักระยะแล้วแหละ ร่างของเธอเริ่มจะส่งกลิ่นเหม็นในใจของผมตอนนั้นไม่มีความรู้สึกเสียใจใดๆเลยนะจะมีก็แต่ความสะอิดสะเอียนกับกลิ่นเหม็นแล้วก็ดวงตากลมโบอย่างนั้นน่ะ แต่ในตอนที่ผมจะติดต่อไปยังตำรวจนั่นเองผมก็พบกับกระดาษแผ่นหนึ่งในมือของเธอมันเขียนว่า ลูกรักดูเหมือนว่าแม่จะอยู่มานานเกินพอแล้วนะ ขอโทษจริงๆที่ไปหาลูกที่เมืองหลวงแม่จะไม่ไปหาลูกอีกแต่แม่ขอให้ลูกมาหาแม่เป็นครั้งสุดท้ายสักครั้งได้ไหมแม่คิดถึงลูกมากจริงๆได้ยินมาว่าลูกจะมางานรวมรุ่นใช่ไหมขอให้สนุกกับเพื่อนๆนะ ไม่ต้องเป็นห่วงแม่แม่จะไม่โผล่ไปที่โรงเรียนให้เพื่อนๆล้อลูกอีก ขอโทษจริงๆที่เป็นได้แค่เรื่องอับอายในชีวิตของลูก ในตอนเด็กๆลูกเจออุบัติเหตุเสียตาไปข้างนึงแม้แต่แม่ก็ไม่อยากให้ลูกโตมาเป็นตาข้างเดียวเลยดังนั้นแม่ก็เลยเอาตาของแม่นี่แหละให้กับลูกค่ารักษาพยาบาลมันแพงมากเลยนะลูกนั่นมันทำให้เราเนี่ยต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆยังไงล่ะขอโทษจริงๆนะที่ต้องให้ลูกอยู่อย่างทรมาน แม่ไม่เคยโกรธกับเรื่องที่ลูกทำหรอกนะแม่ดีใจด้วยซ้ำที่ลูกสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้แม่คิดถึงตอนที่ลูกตัวเล็กๆเหลือเกินต่อให้ลูกโกรธใส่แม่แต่แม่ก็เชื่อว่าลูกทำไปเพราะลูกรักแม่ใช่ไหมล่ะ ยังไงก็ตามแม่รักลูกนะลูกคือทุกอย่างของแม่เมื่ออ่านจบลงราวกับว่าทุกสิ่งที่ทำมามันแตกสลายลงไปกับตาผมรังเกียจคนคนเดียวที่มีชีวิตเพื่อผมคนคนเดียวที่ร้องไห้เพื่อผมนี่ผมทำอะไรลงไป ก็จบไปแล้วนะครับกับอีกนิทานที่ ขนลุกเนาะพอเวลาอ่านแล้วก็รู้สึกแอบเสียงสั่นๆเหมือนกันนะครับก็เป็นนิทานที่ รู้สึกเศร้าครับแล้วก็มีหลายๆแง่มุมเลยเนาะที่เราอาจจะหลงลืมคนคนหนึ่งนะครับที่เขารักเรามากที่สุดในชีวิตของเราเลยหลายๆครั้งครับพอเวลาเราเติบโตขึ้นมาเนาะเราก็อาจจะลืมไปว่าเอ๊ะตอนเด็กๆเนี่ยแม้แต่กินข้าวแม้แต่เดินไปไหนหรือแม้แต่จะทำอะไรเราก็ทำอะไรได้ไม่สะดวกซะหมดเลยใช่ไหมครับแต่พอเราเติบโตขึ้นมาเนาะหลายๆครั้งเรากลับลืมคนเหล่านั้นครับเราลืมคุณพ่อของเราเราลืมคุณแม่ของเราวันนี้นะครับถือโอกาสว่าเป็นวันพ่อเนาะผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหลายๆคนอาจจะลืมแหละอาจจะงานยุ่งหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยจริงๆผมตอนนี้ก็อยู่คนละจังหวัดกับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็มีโอกาสเจอกันบ้างบางครั้งแต่ว่าเราก็พยายามที่จะโทรศัพท์คุยกันทุกวันเลยครับก็แทบจะไม่มีวันไหนที่ไม่คุยกันเลยเนาะคืออย่างน้อยก็ถึงไม่ได้เจอตัวแต่เราได้ได้มีการเหมือนอัปเดตข่าวสารพูดคุยอะไรกันบ้างก็อย่างน้อยเราก็ได้เช็คด้วยนะว่าคุณพ่อคุณแม่เราสบายดีในขณะที่ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยากที่จะเห็นว่าผมเนี่ยยังสบายดีอยู่นั่นแหละดังนั้นครับถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เนาะห่างหายกันมานานๆกลับครับกลับไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่บ้างถ้าใครอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนาะคุณโชคดีมากๆเลยนะหลายๆคนครับไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่ทุกวันแล้วเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเราไม่รู้เลยครับว่าเราจะได้เจอท่านอีกนานแค่ไหนดังนั้นวันนี้ยังมีโอกาสนะครับกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่กลับไปบอกรักท่านกลับไปกอดท่านหรือแสดงความรักในแบบที่เราเป็นบางคน กอดไม่เป็นบางคนไม่ใช่คนหวานๆพูดจาหวานๆไม่เป็นไม่เป็นไรครับทำอะไรในแบบรูปแบบของพวกเราแหละให้พวกท่านเห็นว่าเรายังรักท่านอยู่นะท่านเป็นคนสำคัญและเราไม่เคยลืมความรักที่ท่านมีให้เราเหมือนกันนะครับยังไงก็สุขสันต์วันพ่อทุกคนใครที่เป็นคุณพ่ออยู่ก็ขอให้เป็นคุณพ่อที่ดีนะครับส่วนทุกคนผมเชื่อว่าเป็นลูกนี่แหละก็ขอให้เป็นลูกที่ดีเหมือนกันอย่าลืมกลับไปตอบแทนคุณพ่อและคุณแม่อย่าลืมคุณแม่ด้วยนะครับต่อให้เป็นวันพ่อเราก็รักคุณพ่อคุณแม่เท่าๆกันเนาะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับสุขสันต์วันพ่ออีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าสิ่งที่พี่แฮมทำมาให้วันนี้จะส่งต่อเรื่องราวดีๆแล้วก็ข้อคิดดีๆอย่างน้อยก็เรื่องความรักต่อคุณพ่อคุณแม่เนาะให้กับทุกคน พี่แฮมเคยได้ยินคำคำหนึ่งมาครับเขาบอกว่าคนกตัญญูอยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากนะครับดังนั้นความกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะแต่ว่าความกตัญญูของแต่ละคนแตกต่างกันไปเลือกในรูปแบบของตัวเองครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ